ซานเชสส่งให้ซานเชสครับ ซัดหลังเท้าลูกนี้ สวัสดีครับผมเนเต๋าเศรษฐพงศ์ฮะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเห็นฉากหลังอยู่นี่ไหมฮะเป็นตำนานใหม่นะครับผมที่ผมเพิ่งได้มาจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็นี่แหละเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับเดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนความเร็วนะครับ115 speed ต้น116จบสกอร์117พลังการยิง113ยิงไกล112อันนี้คือเลเวล1นะครับบวก1เตะลูกโทษ115นะครับปฏิกิริยา113สมดุลเยอะมาก116คล่องตัว116ควบคุมบอล113เฮ้ยถือว่าดีนะฮะยิงโค้ง109ซึ่งดีกว่าเทเซเก้นี่มันไม่ถึง100นะครับยิงบอล106โหม่งบอล98ถือว่าโหม่งบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่กระโดด116เลยนะเดี๋ยวผมไปยืนหน้าคู่แล้วกันใช้แผนหน้าคู่แล้วกันราคาอยู่ที่
Okay.
80,000M ในตอนนี้นะครับผมนิสัยก็จะมียิงปั่นโค้งได้ดีชอบเล่นลูกทักษะโหม่งบอลได้ดีโหม่งบอลได้ดีแสดงว่าโอเคมี skill ในการโหม่งบอลแต่ทักษะนี่คือ3ดาวนะครับราคาเปิดไปที่ 20,000M ตอนนี้พุ่งไปถึง 80,000 นะครับประวัตินักเตะนะครับอยู่อ้าวใครทำ full เรอัลมาดริดกับแอตมาดริดได้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมนะครับ มาคนละรอบ ถึงตัวซันเชสมาแล้ว โอ้โหทักษะลูกทักษะ ยิงก่อนฮะ
Nope.
โอ้โหเตะออกไอ้เป็ดเอ้ย โอ้โหชนคาน ปั่นแรงไปนิดนึง เอาไปซันเชส ซันเชสส่งให้ซันเชสครับ ซัดหลังเท้า ซัดหลังเท้าลูกนี้ ก็มาเลยครับซัดหลังเท้าลูกนี้ดูฮะดู ถีบไปทีนึง ดึงกลับมา ล็อกหลังเท้า
Nope.
ซานเชสอยู่ไหน ซานเชสมาแล้ว อุโกซานเชส ไป คืนซานเชส มา ปั่นซ้ายเขาดักทางถูกประตูเข้าไปแล้วฮะ ขออีกที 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 ขออีกทีอู้ ยตัวนี้โหม่งดีว่ะ สายเปิดโหม่งมาเลย มาเลยจานมาเลย วอลเล่ วอลเล่ เข้ามาดิครับ ตีลังคาโชว์ไปทีหนึ่ง โอ้โห ยังโหดยังโหด ยังโหดเฟล็ด อุโกซันเชส แทงลูกนี้ดู speed หน่อยครับวิ่งแข่งกองหลังหน่อย ชิปลูกนี้แฮตทริกไปสิครับ แฮตทริกไปสิครับแมตช์นี้ ตุ้ม ซานเชสไหมล่ะ
ถ้ามันเอาคนไปบังนะ ยิงมายิงมา เฮ้ยมันรู้ทันว่ะ
เออ สวยหลังเท้า โอ้โห
แต่ถ้าเราบังคับเองนั่นแปลว่าถ้าเราเล่นคนเดียวอ่ะมันแย่มากนะ
ซัดด้วยครับโอ้โห ขับปอกแป๊กมาก
ตาม
วิ่งไปแล้วซานเชส โอ้โหวิ่งช้า
อะไรความเร็ว
speed ต้นมันเบามาก เฮ้ย ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปพยายามเก็บเวลแล้วเดี๋ยวมารีวิวใหม่นะครับแต่นี่คือรีวิวสำหรับนี่ครับนักเล่นฝีมือแบบระดับ World Class ไม่ใช่ Challenger ไม่ใช่ Champion นะครับ ก็ดูประมาณนี้แหละมันก็จะแบกทีมได้ประมาณนึงแต่ก็โหดอยู่แหละถ้ามันหลุดเดียวๆอ่ะ หลุดเดียวก็โหดทุกตัวแต่ความโกงมันไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะ
ยังไม่เห็นความโกงเลยถ้าจะบอกว่าเรื่องยิงไกลเป็นความโกงก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น meta อยู่แล้ว
ใช่อ่ะเดี๋ยวลองใช้กันต่อไปครับผมก็ฝากด้วยตัวนี้ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมชื่อแล้ว
ฮิวโก้ซานเชส
ฝากด้วยแล้วกันนะครับฮิวโก้ซานเชสกองหน้าทีมชาติเม็กซิโก นะครับผมราคา 80,000M ไอคอนตัวใหม่นะครับผม ไปเดี๋ยวกูรอโรนัลดินโญ่เข้าแล้วขาย โรนัลดินโญ่